Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 eh.
เศรษฐกิจแบบผสม เป็นระบบเศรษฐกิจซึ่งภาคเอกชนและภาครัฐชี้นำเศรษฐกิจ ซึ่งสะท้อนลักษณะของทั้งเศรษฐกิจแบบตลาดและเศรษฐกิจที่มีการวางแผน เศรษฐกิจแบบผสมส่วนมากอธิบายได้ว่าเป็นเศรษฐกิจแบบตลาดที่มีการควบคุมดูแลอย่างเข้มแข็ง และการจัดหาสินค้าสาธารณะของรัฐบาล เศรษฐกิจแบบผสมบางแห่งยังมีลักษณะรัฐวิสาหกิจ
เศรษฐกิจแบบผสมมีลักษณะคือเอกชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต ความเด่นของตลาดสำหรับการประสานงานเศรษฐกิจและวิสาหกิจแสวงผลกำไรและสะสมทุนที่เหลือเป็นปัจจัยหลักมูลเบื้องหลังกิจกรรมเศรษฐกิจ รัฐบาลจะถืออิทธิพลเศรษฐกิจมหภาคโดยอ้อมเหนือราวเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลังและการเงินซึ่งออกแบบมาเพื่อรับมือเศรษฐกิจตกต่ำและแนวโน้มทุนนิยมต่อการเงินและการว่างงานรวมกับมีบทบาทในการแทรกแซงซึ่งสนับสนุนสวัสดิการสังคมซึ่งไม่เหมือนกับเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี ต่อมาเศรษฐกิจแบบผสมบางประเทศได้ขยายขอบเขตให้รวมบทบาทสำหรับการวางแผนเศรษฐกิจชี้นำและหรือวิภาควิสาหกิจสาธารณะขนาดใหญ่ด้วย
ไม่มีนิยามระบบเศรษฐกิจแบบผสมอย่างเดียว โดยนิยามหลากหลายว่าเป็นการผสมตลาดเสรีกับการแทรกแซงของรัฐ หรือการผสมวิสาหกิจสาธารณะและเอกชน หรือการผสมระหว่างตลาดและการวางแผนเศรษฐกิจ จุดแข็งหรือจุดอ่อนเปรียบเทียบของแต่ละส่วนในเศรษฐกิจของชาติอาจต่างกันได้มากแล้วแต่ประเทศ เศรษฐกิจตั้งแต่ของสหรัฐอเมริกาจนถึงคิวบาเรียกเศรษฐกิจแบบผสม คำนี้ยังใช้อธิบายเศรษฐกิจของประเทศที่เรียกรัฐสวัสดิการ เช่น นอร์ดิก รัฐบาลในเศรษฐกิจแบบผสมมักจัดการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม การรักษามาตรฐานการจ้างงาน ระบบสวัสดิการปรับมาตรฐาน และการรักษาการแข่งขัน
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 eh. Ba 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 บอกบอกบอก